ถ้าแย่ที่สุดในชีวิตการเป็นนักร้องนะครับพี่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงอะพี่แบบแย่มาก
เฮ้ยเปลี่ยนนักร้องดิวงเนี้ยเปลี่ยนนักร้องจะดีกว่านี้เยอะอะไรประมาณเนี้ยฟังแล้วมันแบบ บั่นทอนจิตใจเราคิดว่าแม่งเราแย่ว่ะ เราแย่จนคิดจะออกจาก วงด้วยซ้ำไปนะตอนนั้น ก็สวัสดีครับ ชื่อพี่บอยครับ
ครับ
อนุศักดิ์ คงไพศาลกิจครับชื่อจริงนะ
ครับ
ครับ
พี่บอยตอนนี้พี่บอยทำอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้เลยปัจจุบัน
ตอนนี้ก็เนี่ยครับเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นครับแล้วก็ มีรับจ็อบร้องเพลงบ้างนิดหน่อยตาม งานอีเวนต์ต่างๆงานแต่งงานบ้างงานบวชงานรับหมดนะครับ
ผม ในฐานะที่เป็นนักร้องรุ่นน้องพี่บอยนะครับ
ครับ
ผมอยากจะรู้จุดเริ่มต้นที่จุดเริ่มต้นของการร้องเพลงเลยมันเป็นยังไงครับ
ทีแรกเดิมทีเลยจะ เสิร์ฟทำเสิร์ฟก่อนเป็นพนักงานเสิร์ฟก่อนตอนนั้น สักอายุ16ปีได้ เสิร์ฟแล้วก็ ไปทำงานเสิร์ฟที่โกลาซอนตอนนี้โกลาซอนปิดไปนานแล้วฮะแล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บก็ไปเสิร์ฟที่ พิงเลดี้ ซึ่งตอนนั้นอ่ะพี่จุ้ยมือเบส อะคูสติกตอนเนี้ยแกเล่นอยู่ที่พิงเลดี้
อืม
แล้วตอนนั้นอ่ะ ตัวเราเองอ่ะผอมตัวเล็กนิดเดียวยังวัยรุ่นอยู่ แกก็เลยเห็นว่า อยากร้องเพลงไหมแกก็เลยพา ไปฝากที่โรงเบียร์ซึ่งตอนนั้นโรงเบียร์ก็คือโซตัส ตอนนั้นวงพี่พันธ์คีย์บอร์ดเล่นอยู่
ครับ
แกก็พาไปฝากกับพี่พันธ์ครับก็ ไปออดิชั่น4 ครั้งอ่ะ
เดี๋ยว
กว่าจะผ่าน
คือแกเห็นอะไรในตัวพี่แกบอกไหมครับว่าทำไมถึงชวนมาร้องเพลงครับ
แก สไตล์พี่จุ้ยครับแกก็ไม่ได้อะไรกัน แกก็บอกหน่วยก้านดีไปไหมเดี๋ยวพี่พาไปอะไรเงี้ย
อ๋อคือนักร้องเนี่ยอาจจะต้องดูแบบหน่วยก้านดีอาจจะต้องดูลุคว่าเฮ้ยลุคหล่อนะหน้าตาดี
ก็แค่นั้นเอง ครับครับ ตอนนั้นตัวเล็กผอมผมยาว
อ่า
ตอนนั้นยังเด็กอยู่ฮะ
แล้ว skill การร้องเพลงของพี่บอยตอนนั้นนะครับ
แย่ครับ แย่มากตอนนั้นแบบ ร้องเพี้ยนร้องไม่ถึงร้องแย่เลยครับมันคือมันไม่ใช่นักร้องเลยครับตอนนั้น
ครับ
โดน <coughs> ด่าโดนเฟี้ยงกับไม้กลอง
โอ้
บางทีร้องอยู่ก็ ไม้กลองมาจากข้างหลังเลยคนที่เฟี้ยงไม้กลองก็พี่ทนนี่แหละครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
พี่โทนอะคูสติกเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วพี่ผ่านการ ผ่าน เข้าไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงครับเพราะว่าในเมื่อตอนนั้น skill การร้องไม่โอเค
คิดว่าตอนนั้นเขาน่าจะไม่ได้เน้นเรื่องการร้อง
พอแล้ว
น่าจะเน้น เรื่อง บุคลิกมากกว่า นักร้องที่ร้องดีๆก็มีเยอะนะฮะ
ครับ
ส่วนใหญ่ทุกคนจะหน้าตาดีหมด แล้วก็
รวมถึงพี่ด้วยใช่ไหมครับตอนนั้น
สู้เขาไม่ได้ครับมีหล่อกว่าหล่อเยอะครับผมนี่หางแถวเลยครับ
ครับ
แล้วก็เราก็ไปออครั้งแรกก็ไม่ติด รู้สึกว่าจะไปออกับ วงพิพันธ์นี่แหละครับครั้งแรกไม่ติดแล้วก็ ผ่านไปสัก ปีหนึ่งก็ไปอออีกครั้งหนึ่งแต่นี้ไปอออีกวงหนึ่งไปออกับวงพี่โชคนักร้อง
เป็น
ก็ไปออกับวงนี้แล้วก็รู้สึกได้ตอนนั้น
แล้ว พี่บอยใช้เวลาอยู่ตรงนั้นเนี่ยในการสะสมประสบการณ์ตั้งแต่เริ่มร้องเพลงอะพี่ประมาณ กี่ปีหรือว่าเท่าไหร่ได้ครับกว่าจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองเป็นนักร้องอาชีพละ
นาน นานมาก เดิมทีเลยพี่จุ้ยพาไปออดิชั่นที่โรงเบียร์แล้วก็ไม่ผ่าน
ครับ
แล้วก็ไปออดิชั่นที่เดอะผับ ซึ่งตอนนั้นเดอะผับกำลังแบบเฟื่องฟูคนเยอะมากวงเดอะเชสเล่นอยู่แล้วก็ พี่กุ้งก็อยู่ขออนุญาตพูดถึงพี่กุ้งนิดนึงแล้วก็พี่กุ้งก็บอกว่า
ครับ
มึงอ่ะ ไม่ผ่านหรอกฝีมือมึงไม่ได้มึงไปที่อื่น เราก็ไม่ได้โกรธนะครับเพราะเราถือว่าก็จริง
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ไปแกก็บอกว่าแต่แกยังให้โอกาส มึงไปอยู่ชูการ์บีทแล้วกันเพราะตอนนั้นพี่กุ้งแกทำชูการ์บีทอยู่ เราก็ไปร้องกับพี่โต้ง
อืมครับ
ที่ชูการ์บีท รู้สึกว่าจะได้ร้องชูการ์บีทที่แรก ได้วันละ100ตอนนั้นอะนานยุคนั้นยุคนานมากนานก็ถือว่า
อ๋อ ครับ
เป็นราคาที่ เหมาะสมแล้วกับเราซึ่งฝีมือเราแค่นั้นแล้วก็เราเป็นฝึกหัดเราถือว่าเราไปหาประสบการณ์ก็ไม่ได้ซีเรียสก็ร้องไป สักพักก็ออกแล้วก็ไปร้องต่อที่ซับมารีนต่อไปกับพี่เค
อืม
ต่อ หลังจากนั้นก็ ซับมารีนปุ๊บก็ไปเรื่อยครับไป สมุยบ้าง กรุงเทพบ้างอะไรบ้างแล้วก็หลังจากนั้นก็กลับมา
อืม
อยู่ที่นี่ก็มาทำวงกับคาราการ์ดนะครับ
ในการเป็นนักร้องแรกๆเนี่ยครับพี่เจอปัญหาอะไรอีกไหมครับ
เจอเยอะ
หลังจากที่โดน ผู้ใหญ่บอกว่าเอ้ยเป็นไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยฮะแล้วพี่พูฟตัวเองยังไงครับ
ครับครับ มันก็ร้องไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ
ก็ มาจะมาฝึกตอนช่วงหลังๆแล้ว
อืม
ช่วงที่ทำเพลงกับวง
ครับ
ก็ต้องตอนนั้นก็ต้องโดน feedback ว่า คือวงมันฝีมืออยู่แล้วพวกพี่ต้นพี่ปอมพี่เล็บเขาเก่งเป็นอาจารย์อยู่แล้ว ซึ่งเราไปอยู่กับเขาเนี่ยก็
ครับ
เหมือนเรารู้สึกว่าตัวเราอะไปถ่วงให้วงมัน เฮ้ยวงมันเจ๋งแต่เราแม่ง drop เราก็เลยต้องพยายามที่จะ ร้องให้ได้ เช่นแบบเหมือนกับพวกเพลงแบบ เพลงร้องสูงๆยากๆอะไรเงี้ยเหมือนกับพวก
ครับ
Guns N' Roses พวก Iron Maiden อะไรเงี้ย
เดี๋ยวก่อนนะผมอะในฐานะคนที่ดูพี่ร้องเพลงคือพี่อะมีต้นทุนในการร้องเสียงเพลงเสียงสูงอะดีมากแล้วตอนนั้นคือพี่ร้องเสียงสูงแบบนี้มาก่อนไหมครับหรือว่า
ไม่ครับ
ไม่เลยพี่เมื่อก่อนพี่ร้องเพลงแนวอะไรครับ
เมื่อก่อนร้อง Peacemaker เลยครับ
โอ้จริงเหรอครับ
ครับแล้วก็ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องร้องแนวไหนนี่ไอ้นี่ก็ต้องว่ากันอีกยาวแล้วคือแบบรวบรัดคือตอนร้อง Sugar Beat ก็เป็นวัยรุ่นใช่ไหมฮะพวก So Cool พวก โลโซอะไรเงี้ยพอไปอยู่ซับมารีนร้องแบบเพลงเก่าเลยพวก
อืม อืม
วงเพื่อนพวกชาตรีพวก State Express พวก เก่ามากจนลูกค้าถามว่าเฮ้ยมึงร้องได้ไงวะ ทั้งที่บุคลิกเราแบบสักเยอะเงี้ยผมก็ร้องเพราะว่า
ครับ
เขาให้แกะมาเงี้ยฮะ
อ๋อคือเป็นนักร้องอาชีพนะพี่นะทำเพื่ออาชีพ
ก็ต้องร้อง ครับก็ต้อง ไม่อยากร้องก็ต้องร้องอะครับ
แล้วใจจริงๆของพี่บอยนี่พี่บอยชอบแนวไหนครับ
เพิ่งมาพบตัวเองว่าชอบเพลงร็อกก็ตอนอยู่เดอะพับ
อ๋อตอนนี้มาอยู่กับ Color Guard
ใช่ครับเพราะว่าตอนนั้นพี่กุ้งแก ส่งแต่เพลงร็อกทุกวันเลย
ครับ
ตอนนั้นเราก็เฮ้ย แม่งสนุกเว้ยมันแบบ เราก็ผมยาวอยู่แล้วด้วย พอได้ฟังปุ๊บมันใช่ว่ะก็ลองหาฟังเรื่อยๆอย่างที่ว่าชอบศิลปินวงไหนพี่ก็จะเข้าไปใน Google แล้วก็ search หาดูว่าประวัติมันยังไงอะไรก็ดู ชอบเพลงร็อกครับชอบแนวร็อก
แล้วมารู้ตัวตอนไหนครับว่าตัวเองร้องเพลงเสียงสูงได้
จริงๆก็ไม่รู้ตัวนะตอนนี้ก็ยังไม่รู้
นะครับนี่พี่ยังไม่รู้ตัวเหรอครับว่าพี่ร้องเพลงเสียงสูง
ไม่รู้ก็ มันมีทั้งคนชมแล้วมันมีทั้งคนด่า
อืม
เราก็เลยตกลงนี่กูเสียงกูเป็นยังไงวะเราก็ยังไม่รู้ตัวเหมือนกัน แต่บางเพลงที่ร้องไม่ได้ก็จะพยายามร้องให้ได้อยู่
ครับ
ครับนั่นมันก็เหมือนกับพวกไฮร็อกเมื่อก่อนร้องไม่ได้เลย
ครับ
หลังๆก็ ลองหนีบเสียงลองหาเทคนิค ว่าเอ้ยทำอย่างนี้มันจะขึ้นถึงไหมนะอะไรเงี้ย สรุปว่ามันถึงแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันถึงแบบถูกหรือว่าถึงแบบผิดอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเราก็ไม่ได้เรียนมาโดยตรง
อืม ครับ ครับ
แต่เอาเป็นว่าเวลาไปเล่นสดแล้วมันถึงมันไปกันด้วยกันได้ก็ถือว่าโอเค
แล้วใน ชีวิตการเป็นนักร้องของพี่บอยนี่จุดสูงสุด เคยไปแตะที่ไหนพี่เคยสูงสุดแค่ไหนครับ
สูงสุดนี้ไม่นับเรื่องเงินนะ
ครับ
ถ้าเกิดสูงสุดในความเป็นนักร้องนี้ก็น่าจะเป็นตอนที่ ทัวร์กับพี่สนโกไข่ทัวร์กับพี่อู ตอนนั้นน่ะถือว่าเป็นอะไรที่สูงสุดกับสำหรับการเป็นนักร้อง
ครับ
เพราะว่า เดือนเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านเลย เดินสายไปกับพี่อูบ้างไปกับพี่สนบ้างไปกับโกไข่ ไป คือภาคใต้เนี่ยคือไปหมดแล้วอะไปกับวงเนี่ยคัลเลอร์การ์ดเนี่ยไปแบบ
พี่บอยไปในตำแหน่งอะไรครับ
แรกเริ่มเดิมทีไปในตำแหน่ง backstage
คัลเลอร์การ์ดก็เป็น
ไป
backstage ด้วย
ใช่เอาคัลเลอร์การ์ดเป็นนักร้อง แต่ถ้าเกิดไปกับอย่างเช่นว่าถ้าเกิดไปกับ มีงานของคัลเลอร์การ์ดเนี่ย จะไปในฐานะนักร้องแต่ถ้าเกิดมีงานของพี่สนหรือพี่อู๋เราจะไปในฐานะ backstage ก่อนในแรกๆหลังจาก
อ๋อ
ไม่นานครับสักประมาณงานสองงาน
ครับ
ก็ขยับขึ้นมาเป็นนักร้องเปิด เหมือนกับว่าก่อนจะพบกับศิลปินเดี๋ยววงคัลเลอร์การ์ดเปิดก่อนนะ
ก็คือเป็นทัวร์ด้วยกันเลย
ก็ร้องเปิดก่อนร้องเปิดบ้างร้องคั่นบ้างร้อง enjoy คู่กันบ้างหลังๆก็ มัวตัวสนุกกันหมด
ครับผม
ครับ
อันนั้นคือจุดสูงสุดคือได้ทัวร์
ได้ทัวร์ได้ออกคอนเสิร์ตได้ออกรายการวิทยุ วัน หนึ่ง5รายการวิทยุมีอยู่วันหนึ่ง6รายการครับเดินตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำกว่าอีกวันหนึ่ง
แล้วถ้าจุดสูงสุดเรื่องเงินนะพี่แบบคร่าวๆได้ไหมครับว่าในชีวิตนี้เรื่องดนตรีนี้เราทำเงินให้เรา พีคสุด
จริงๆจริงๆเงินเดือนนี้เยอะตลอดนะ ตอนอยู่ เดอะผับยุคนั้นก็ วัน700-800ก็เดือนนึงก็หลายบาท
ครับ
อยู่โรงเบียร์โซตัสก็หลายบาทอยู่แต่ว่าเราไม่เก็บเงิน
อืม
พอเรา ได้เงินมาเยอะปุ๊บเราก็เอาไปกินเหล้าหมด
ครับ
เอาไป ลงเหล้าลงเบียร์
อืม
กลับบ้านเช้าทุกวัน
ครับ
กลับบ้านเช้าจนพี่กุ้งต้องเอากุญแจร้านให้อะว่ามึงเอากุญแจร้านไปเลย ปิดประตูให้กูด้วยอะไรประมาณนี้เมื่อก่อนเช้าทุกวันครับเงินก็เลยไม่เหลือเลยครับ
อ๋อโอเคครับพูดถึงจุดสูงสุดไปแล้วจุดที่แย่ที่สุดเหรอพี่
ถ้าต่ำสุดๆเนี่ยต้อง
มัน ครับ
ตอนอยู่กรุงเทพเลยครับตอนนั้น แย่ชนิดที่ว่า ต้องขโมยน้ำเพื่อนกินเลยครับ
ทำไมแย่ขนาดนั้น
คือผมเป็นคนกินน้ำเยอะ แล้วตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้ร้องเพลงไปอยู่กรุงเทพเนี่ย ไป คือง่ายๆเลยติดสาว ตามผู้หญิงไป
ครับ
แฟนไปเรียนราม ไอ้เราก็ตามไปด้วย ไปด้วยรถ เหมือนรถโพทองบ้านเราอะไม่มีแอร์ไม่มีห้องน้ำเก้าอี้ก็ปรับพิงไม่ได้
หมายถึงตามขึ้นไปจากหาดใหญ่นี่เหรอครับ
ใช่
นั่งรถทัวร์ขึ้นไป
ใช่ ใช่ไม่ใช่รถทัวร์รถเมล์อะ
อ๋อรถที่ไม่มีแอร์ปรับอากาศโอ้ครับแล้วยังไงต่อ
ไม่มี ครับ นั่งขึ้นไป ไปปุ๊บก็ ไปทำงานได้เงินเดือน 6,000 ใช้ไม่พอหรอกครับตอนนั้นค่าหอก็หมดแล้ว แล้วก็ ตอนนั้นผอมมากตอนอยู่กรุงเทพผอมมาก เอว28ได้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะผอมมาก แล้วก็ ข้าวก็ไม่ค่อยได้กินไปต้องไป รู้สึกว่าตอนนั้นมันจะมี มาม่าตัวหนึ่งเพิ่งออกมาใหม่ซึ่งในเดอะมอลล์บางกะปิเขา มีบูธที่ ให้ชิม
อ่าครับ
เยอะมาก เราก็พอพักเที่ยงปุ๊บเราก็เดินไปชิมแล้วที่กรุงเทพมันจะชิมถ้วยประมาณนี้ถ้วยใหญ่นะมันไม่ใช่อันเล็กๆเหมือนปัจจุบันนี้นะเมื่อก่อนมันใหญ่ ก็ชิม 3-4 บูธอิ่มแล้ว แต่นั่นคือแม่งแย่มาก แล้วแบบไปกินหมูกระทะเอาหมูกระทะแอบใส่กระเป๋ามาก็มี
อืม
โอ้แบบลำบากมากครับตอนอยู่กรุงเทพลำบาก
เพราะว่าติดสาว
เหี้ยๆติดสาว
ครับผม
ครับติดสาว
แล้วถ้าแย่ที่สุดในชีวิตการเป็นนักร้องล่ะครับพี่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงอะพี่แบบแย่มาก
มันไม่ได้มันแย่ในสำหรับผมคนเดียวนะเรื่องนี้แต่มันไม่ได้แย่สำหรับคนอื่นหรอก
ครับ
ถ้าเกิดแย่นะสำหรับผมคนเดียวผมคิดว่า น่าจะตอนที่ทำเพลง ตอนนั้น feedback เรื่องเนี้ยเรื่องนักร้องไม่ดีหรือว่า มีบางคนพูดผมไม่รู้ว่าเขาพูดจริงพูดเล่นแต่มันสะเทือนความรู้สึก มันแบบ เฮ้ยเปลี่ยนนักร้องดิวงเนี้ยเปลี่ยนนักร้องจะดีกว่านี้เยอะอะไรประมาณเนี้ย ฟังแล้วมันแบบ บั่นทอนจิตใจ
คือเขาพูดให้พี่บอยฟัง ต่อหน้าเลยหรือว่าได้ยินมา
มีทั้งต่อหน้ามีทั้งลับหลังครับ
อ๋อ
อีกหลายเรื่องครับเรื่องร้องเพลงเนี่ยแต่ใน วงอ่ะกับพี่อู๋พี่อ้ออ่ะเขาให้กำลังใจเราอยู่แล้ว
ครับ
ว่าเอ้ย ทำไปเลยอย่าไปสนใจใครฟัง พี่ป้อมพี่ลิฟพี่ต้นนะฟังพี่นะอะไรเงี้ยพี่อ้อกับพี่อู๋จะให้กำลังใจ ต้นก็ พี่ป้อมพี่ลิฟก็สอนตลอดเหมือนเรื่องเหมือนตอนอัดเพลงท้อมากคนอื่นเขาอัดแป๊บเดียวแต่เราอัด เป็นวันอ่ะอัดแบบ อัดจนเสียงไม่มีแล้วอ่ะแล้วพี่ลิฟก็นั่งทำแบบอดทนมากอ่ะ จนแบบเราคิดว่าแม่งเราแย่ว่ะ เราแย่จนคิดจะออกจาก วงด้วยซ้ำไปนะตอนนั้น
หมายถึงว่าสมัครใจออกเอง
ใช่ออกเองแล้วก็
อย่างนั้นนะ
พอเขาไปคอนเสิร์ตกันเราก็ไม่ไป เขาไปเปิดตัวเพลงกันเราก็ไม่ไป
เพลงของพี่ที่พี่อัดเนี่ยเหรอครับ
ใช่ครับเราก็ไม่ไป ซึ่งเราไม่อยากทำอะไรเลยตอนนั้นไม่อยากทำอะไร เราผิดเองนะแต่อันนี้เราผิด
ปัญหาตอนอัดคืออะไรครับพี่ทำไมถึงใช้เวลานาน
มันก็อยู่ที่ตัวเราเองครับ ก็อย่างที่บอกมัน เราคิดว่าเราไม่ใช่อ่ะ
อืม
มัน ทำแล้วมันไม่ดีอ่ะเราคิดมันยังไม่ดีพอ
ครับ
เราได้ฟังปุ๊บ เราก็ยังไม่พอใจนะแต่ถ้าให้เราไปอัดอีกมันก็เสียเวลากับวงไปอีก
อืม
เราก็เลยแบบนั้นไปก่อน
ครับ
จนขนาดเพลงถ้าเอาไป edit ที่กรุงเทพคน edit เขายัง บ่นผ่านเฟซว่าร้องเพลงไร้อารมณ์ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาว่าเราหรือเปล่าแต่ โดยส่วนตัวแล้วเราเป็นคนคิดมากอยู่แล้ว พอเราได้อ่านได้ฟังมา เราก็แบบว่าเฮ้ย มันแย่ว่ะ แย่
แล้วตรงนั้นตอนนั้นพี่บอย ผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้ด้วยการที่ ทำจนเพลงเสร็จหรือว่าหยุดทำไปครับ
ทำจนเสร็จเลยครับไปออกทัวร์คอนเสิร์ตไป เปิดตัวเพลง คือเสร็จสรรพหมดทุกอย่าง
แล้วหลังจากนั้นมี feedback เป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีแต่น้อยลง
ในทางที่ไม่ดีน้อยลง
ใช่ มีแต่น้อยลงแต่ที่มันสำเร็จต้องขอบคุณวงนะ
ครับ
ต้องขอบคุณพี่ลิฟพี่ป้อมพี่ต้นพี่อูพี่อ้อ ต้องขอบคุณพวกเขาถ้าเขาไม่คอยด่าไม่คอยเป็นกำลังใจไม่คอยก็ไม่สำเร็จหรอก
ครับ ชื่อเพลงอะไรครับพี่เผื่อว่า
ก็
จะได้ไป search หา
คสอครับคืนความสุขให้คนอกหักใช่
คอสอ คืนความสุขให้คนอกหัก Color Guard ใช่ไหมครับตอนนี้ยังมีอยู่ใน
ใช่ครับ ใช่ครับ
YouTube ใช่ไหมพี่
มีครับมีอยู่
จุดพลิกอะพี่จุดพลิกในชีวิตที่มาทำอาหารอย่างเงี้ยเหรอครับ ที่มาอาหารญี่ปุ่นได้ยังไง
จุดพลิกนี้ คือ เราร้องเพลงมานานมาก นาน14 ปี15 ปีได้มั้ง หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ไม่รู้ไม่ได้นับแต่นานมาก
ครับ
เราก็ มายุคหลังๆเรามีภาระเยอะมีหนี้สินเพิ่มขึ้นเราก็เลย คุยกับแฟนว่าหาอะไรทำดูเริ่มต้นด้วยการเอาท้องปลาแซลมอนมาย่างก่อน แล้วก็ขายออนไลน์เพื่อนๆสรุปว่ามันขายได้ ก็เลยคิดว่าลองหาหน้าร้านดูดีกว่า หา
โดยที่ไม่มีพื้นฐานการทำอาหารญี่ปุ่นเลยนะพี่
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่ได้เรียนมาเลย เปิด YouTube อย่างเดียวเลย เปิด YouTube อย่างเดียวแล้วก็ ก็ลองทำดู กินเองก่อนว่าได้ไหม อร่อยดีก็ลองขายก็เพื่อนก็ซื้อก็เลยหาหน้าร้านดูพอเราได้หน้าร้านปุ๊บจากที่จะขายทีแรกอะกะว่าจะขายท้องปลาย่างอย่างเดียว ทำไปทำมาก็เนี่ยเป็นร้านเลย ไม่รู้ว่าออกแบบนี้ได้ไงเหมือนกันงงเหมือนกัน
แล้วตอนนี้คือที่พี่บอยบอกว่ามีปัญหา หลายอย่างเรื่องภาระต่างๆเนี่ยครับพี่บอยมีวิธีจัดการยังไงพี่
ต้อง
เหนื่อยไหมครับ
ต้อง เหนื่อยครับต้องคิด ต้องหมุนอะใช้วิธีเขาหมุนต้องคิดเลยว่า ได้เงินมาอย่างเช่นว่าวันนี้ขายได้ สมมุติขายได้1,000วันนี้ เราต้องตั้งแล้วว่าอะไรมันสำคัญก่อน เฮ้ยเอาอันนี้ก่อนเอา 1,000 นี้ไปจ่ายนี้ก่อนปุ๊บ ถ้าเกิดไม่หมุนไม่ไหวจริงเพื่อนสนิทเลยครับ <laughs> ยืมก่อน
อ๋อ
ยืมเพื่อนแต่ต้องเป็นคนสนิทนะซึ่งผมจะมีคนสนิทอยู่ประมาณคน2คนที่จะช่วยเหลือกันได้ ยืมปุ๊บเฮ้ยพรุ่งนี้เดี๋ยวมะรืนนี้คืนนะอะไรเงี้ยก็ เอามาหมุนแล้วก็ไปคืนเขาแล้วก็หมุนแล้วไปคืนเขาแล้วก็ อะไรวันไหนขายได้ดีก็ สะสมไปเป็นก้อนเราจ่ายไปจ่ายไปจ่ายไป
ครับ
ซึ่งมัน ยาก เหนื่อยเหนื่อยมาก
ครับผม
ผมมาเจอโควิดนี้ยิ่งเหนื่อย
พูดถึงอาหารญี่ปุ่นมันมีเยอะนะพี่นะมันมีเยอะมากทั้งแบบ ร้านข้างทางร้านเล็กๆไปจนถึงร้านใหญ่ๆ
ครับ
พี่บอยคิดว่าอาหารญี่ปุ่นของพี่บอย มี เอกลักษณ์ไหมพี่
แรกๆน่าจะเป็นเรื่องราคา ที่มันถูก แต่พอมา หลังๆเนี้ยบางอย่างมันก็ต้องขึ้นราคา
อือฮึ
เพราะว่า ต้นทุนมันสูงขึ้น
ครับ
เราก็ต้อง ให้มันสูงขึ้นเพราะไม่งั้นเราอยู่ไม่ได้ แล้วด้วยร้านที่ผุดขึ้นมาเยอะมากตอนนี้ กลายเป็นว่าราคาของร้านเรา ตอนนี้อยู่ระหว่างกลางแล้ว
อืม
ไม่ได้ถูกสุดแล้วเพราะบางร้านก็อาจจะตัดราคาให้ถูกลงไปถูกลงไปอีกแต่มั่นใจว่าคุณภาพ สมราคาครับไม่ได้แบบเอาของขี้เหร่มาขาย
แล้วพอสถานการณ์แบบนี้ มันมี แนวทางว่ามันจะไปต่อเรื่อยๆพี่บอยมีแผนในอนาคตยังไงบ้างครับตอนนี้
ต้องไปต่อเรื่อยๆครับมันต้องทำไม่ยอมให้มันติดตัวหรอก มีแผนไหม ตอนนี้ยังไม่มีเท่าไหร่แต่มีแผนไปวันๆก่อนครับก็ต้องคิดว่า
อืม
วันนี้ต้องขายให้ได้เท่าไหร่ ถ้าเกิดขายไม่ได้พรุ่งนี้ต้องหาอะไรมาเสริม อย่างเช่นว่าเหมือนกับช่วงนี้แฟนพี่ก็ ขายขนมจีนเพิ่มข้างๆร้านฉีกออกไปจากหน้าร้านหน่อยเพราะเดี๋ยวคนจะสับสน
อืม ครับ
ก็ต้องขายออกไป
ขนมจีนนี่ขายกี่โมงครับพี่
เย็นๆครับ
เย็น
4 โมง 4 โมงเย็นอะไรเงี้ย
ๆถ้า หมดสถานการณ์แบบนี้พี่บอยเรื่องร้องเพลงนี้ยัง
ร้องครับ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมกับในวงตอนนี้ก็เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่บางคนเข้าใจผิดว่า เรา ไม่อะไรกับวงแล้วมันไม่ใช่คือ
ครับ
ในวงเขาก็ทำงานของเขา เราก็อยู่ของเราแต่พอเวลามี
ครับ
<coughs> งานนอกมีกรุ๊ปไลน์ก็ยังมีอยู่
ครับ
ก็ มาเจอกันแล้วไปด้วยกันเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
อืมอันนี้ก็ต้องรอหลังโควิดนะพี่นะ
ใช่ครับตามจริงก็มีงานอยู่แต่ว่านี่พอติดโควิดปุ๊บก็ cancel หมด
ครับ
ครับ
โอเคงั้นพี่บอยฝากที่อยู่ร้านว่ามาร้านเซนจิได้ยังไงครับพี่
ก็ เส้น ถนนพลพิชัยครับ ขับตรงมา โรงเรียนช่างกล เซเว่นเลี้ยวมาแล้วเจอเลย
อ่าฮะ
ง่ายๆครับไม่ยาก
ครับผมเซเว่นตรงข้ามช่างกล
ครับ
เลยมาปุ๊บเลี้ยวเข้าซอยมา
เลี้ยวแล้วเจอเลยครับ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
เปิดแล้วแต่อารมณ์
ครับแล้วแต่ลม
แล้วแต่อารมณ์แต่ถ้าหลักๆแล้วจริงๆก็ บ่าย 2 ถึงเที่ยงคืน
ครับ อืม
อันนี้คือเวลาของไม่มีโควิดนะ
ครับ
บ่าย 2ถึงเที่ยงคืนแต่ถ้า ยุคตอนนี้โควิดเนี่ยก็ต้องเปิดเนี่ยประมาณเที่ยง
ครับ
ถึง 2 ทุ่มก็ค่อยปิด
ครับ
2 ทุ่ม
แล้วถ้าเกิดจะสั่ง Delivery ครับพี่ทางไหนได้บ้างฮะ
สั่งผ่านเฟซผมได้เลยครับสั่ง
Facebook
Facebook
เดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับ
ครับแปะไว้เลย
Facebook
ครับสั่งได้ตลอดเวลาอันนี้ถ้าส่งออนไลน์นี่ส่งได้หมด
ครับผมเมนูอาหารก็คือเข้าไปดูใน Facebook ได้
เข้าไปดูในเฟซเลยครับวันๆแชร์แต่เรื่องอาหารนี่แหละครับ
ครับผม ฝากติดตามเรื่องผลงานดนตรีหน่อยครับพี่ว่า ถ้าเป็นเรื่องดนตรีจะมีเพจไหมหรือว่า
ครับก็
ชื่อวง
ใน Facebook เลยครับพิมพ์ว่า Color Card Band เลยครับ
ครับผม
ก็จะมี ทั้งเพลงทั้ง เรื่องราวอยู่ในนั้น
ครับผม
ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณพี่บอยมากๆนะครับสำหรับการมาแชร์ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ